สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับ ทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอไซค์ สำหรับคลิปนี้ผมจะพามาดู อาการของ โนวาเทน่า ห้าเกียร์ครับผม อาการก็คือ สตาร์ทติดเดินเบาได้แล้ว แต่ยังไม่ได้เข้าเกียร์ครับ แค่กำคลัตช์ เครื่องก็ดับแล้วครับ สาเหตุน่าจะเกิดจากอะไรครับผม อันนี้เป็นรถที่ลูกค้า เอาไปให้หลานทำให้ครับ หลานบอกว่าเป็นช่าง เรียนจบมาครับ ก็เลยให้หลานทำให้ครับ แต่ว่า มันก็มีปัญหาครับผม แก้ไม่จบครับ แต่แรกมาไม่ติดครับ ตอนนี้ติดแล้วครับ แต่ว่า แค่กำคลัตช์ครับ ยังไม่ได้เข้าเกียร์ครับ มันก็ดับแล้วครับผม มาดูกันครับ ดูอาการครับ ตอนแรกๆครับ เสียง เสียงไม่ค่อยเนียนครับผม ตอนแรกๆเสียงไม่ค่อยเนียนครับ ไม่เนียนครับ แต่ว่า ตอนนี้พอได้แล้วครับ แก้ปัญหาพอได้แล้ว แต่ว่า มาดูอาการกำคลัตช์แล้วดับครับผม แต่ตอนนี้เครื่องมันหยับมันโดนน้ำครับ ต้องเอาลมเป่าหน่อยครับ เดี๋ยวผมขอ ลมเป่านิดนึงครับ ฝนตกครับ ตากฝนครับ ขอลมเป่าหน่อยครับ ตากฝน ทำให้ยังไม่ ยังถึงยังไม่กำคลัตช์มันก็ดับครับ มันเบาไม่อยู่ครับ มาลองดูลองดูกันก่อนครับ ให้มันเบาก่อนครับ ให้มันเบาได้ก่อนครับ อันนี้เสียงท่อมันแตกครับ พอดีเจ้าของท่อเขาเจ้าของรถเขา มีตู้เชื่อมเขาทำเป็นอยู่ครับ ก็เลยไม่ทำให้ครับ ให้เขาไปทำเองครับ เห็นไหมครับ ดับแล้วครับ นิ่งแล้วครับ นิ่งแล้ว ไม่ใช่ดับ นิ่งแล้วครับ ตอนนี้มาเข้าดู มาดูว่าผมจะกำคลัตช์ครับ ยังไม่ยังไม่เข้าเกียร์ครับ มันจะดับครับ จะดับไหมครับ อาการมันครับ นี่เห็นไหมครับ แค่กำคลัตช์มันก็ดับแล้วครับ อีกทีนึงครับ อ่ารถรถเบาได้นิ่งได้บิดเนียนนะครับ บิดได้ดีนะครับผม แต่ว่า แค่กำคลัตช์แล้วดับครับ ไปดูนะครับ นี่ครับกำคลัตช์ก็ดับนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรครับ ตอนที่ เข้าเกียร์ครับ เรากำคลัตช์เราเข้าเกียร์ แล้วเครื่องมันก็จะดับครับ ถ้าเราไม่เร่งไว้ครับ ก็แปลว่าระบบคลัตช์นี่น่าจะมีการ ประกอบผิดประมาณนั้นครับผม เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูครับผม จะรื้อให้ดูว่ามันเป็นเพราะอะไรครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะถอด ฝาครอบฝั่งคลัตช์ครับ น่าจะมีการ ประกอบคลัตช์ผิดประมาณนั้นครับผมในความรู้สึกของผมนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่าน่าจะใช่ครับแต่ว่า ยังไม่เห็นครับก็เลยยังระบุไม่ได้ครับ เราต้องเช็คดูก่อนครับต้องถอดดูก่อนครับว่า เขาประกอบมาผิดถูกขั้นตอนหรือเปล่าครับผม มันก็ แต่ละอย่างครับ แต่ละอย่างแต่ละวิธีแต่ละขั้นตอนครับแต่ แต่ละอ่า เครื่องยนต์ครับมันก็ต้องมี การ มีความรู้พอสมควรครับมีประสบการณ์มีความรู้ครับไม่งั้นก็จะทำไม่ได้ครับ ถึงทำได้ก็ทำได้ไม่ดีครับ ก็อย่างคันนี้ครับ เขาพา เปลี่ยน ซินจานไฟเปลี่ยนอะไรครับแต่ว่า สตาร์ทไม่ติดครับ เพราะจังหวะไฟมันไม่ได้ครับสตาร์ทไม่ติดครับ ก็มาหาผมผมก็จะ ผมก็เช็คดูแล้วมันก็เป็นที่ ริมครับ ริมจานไฟมัน ริมจานไฟเสียครับผม ริมจานไฟมัน มันรูดครับ แม่เหล็กกับแม่ริมมันไม่อยู่ในร่องเดียวกันครับมันก็ทำให้ ระบบสตาร์ท มัน มันไฟมันแก่ครับผมจังหวะจุดระเบิดมันไม่สมบูรณ์ครับมันก็เลย ขี่ไม่ได้ครับออกอาการนี้ครับผมเจ้าของรถเขาเป็นคนค่อนข้างจะละเอียดครับก็ แต่ว่าหลานมันจะทำให้ก็เลยต้องทำให้หลานทำให้ครับขัดไม่ได้ครับ หลานเพิ่งโรงเรียนจบมาครับแต่ว่ามันก็ไม่ ประสบการณ์ครับสำคัญที่สุดครับผมตอนนี้ก็ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ถอดฝาครอบครับเรียบร้อยแล้วก็จะค่อยๆเคาะออกมาดูครับ กำลังถอดฝาครอบครับผม โอ้ยฝา ไอ ไปเกณฑ์จานไปเกณฑ์ฝั่ง ฝั่งคัดขาดครับ ยิงตอนนี้ของผมไม่มีอยู่ด้วยครับแต่ไม่เป็นไรครับค่อยซื้อมาใส่วันหลังครับ เรามาดูสาเหตุก่อนครับว่ามันเกิดจากอะไรครับผม ตามที่ดูตอนตอนตอนนี้ดูครับมันก็ไม่มีอะไรผิดปกติครับ ต้องมีอะไรสักอย่างครับ ต้องถอด รังคลัตช์ออกมาดูครับเพราะว่า เพราะว่าเราถกเราแค่กำคลัตช์มันเครื่องมันก็ดับแล้วครับ ก็แปลว่าเครื่องมัน มันมีการส่งกำลัง มีการส่งกำลังไปที่ลูกสูบครับไปที่คอข้อเหวี่ยงครับ ทำให้มันมันรับน้ำหนักแล้วมันก็ดับครับเพราะว่าเครื่องมันเบาครับแต่ถ้าเร่งขี่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเร่งเร่งเบิ้ลไว้แล้วขี่ก็ขี่ได้ครับขี่ได้ปกติอยู่ครับ แต่ว่าแค่ว่า เวลาเบามันจะดับแค่นั้นเองครับกำคลัตช์หรือว่าเราเราชะลอจะจอดอย่างเงี้ยครับมันดับก่อนครับ นั่นก็คือสาเหตุครับผม ที่ต้องรื้อออกมาดูครับ เวลาเราขันเราก็ขันออก พร้อมๆกันครับ ตรงขันฝั่งฝั่งตรงข้ามออกพร้อมกันครับ อย่างสมมติว่าสองตัวนี้ครับ จะถอดออกได้ครับออกก่อนได้ครับแต่ว่าสองตัวนี้ต้องถอดออกพร้อมกันครับไม่งั้น ไม่งั้นเสา ฝา กดคลัตช์ตัวในครับ มันจะหักครับถ้ามันเอียงมันจะหักได้ครับเพราะมันเป็นมิเนียมเป็นมิเนียมไม่หนาครับ หลวมเลยครับ ไม่แน่นนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับไม่แน่นครับ หลวมด้วยครับเห็นไหมครับ หลวมด้วยครับไม่แน่นด้วยครับ อย่างนี้ไงครับมันทั้งเสียงดังทั้งไม่ได้ครับต้องถอดออกมาให้ดูครับผม ตัวนี้อาจจะขันแน่นนะครับ ขันแน่นก็จริงครับแต่ว่าชามคลัตช์ครับ ดูครับชามคลัตช์มันยังขยับได้อยู่เลยครับมันไม่แน่นครับผมมันต้องแน่นนะครับแบบนี้มันต้องแน่นครับ อย่างนี้ไม่ได้ไม่ผ่านครับผมไม่ใช่ครับ เดี๋ยวผมก็จะยิง คัดออกมาดูครับ โดยการใช้ เครื่องมือพิเศษครับ ลูกบล็อกพิเศษครับ ถ้าเราไม่มี ลูกบล็อกพิเศษมันก็จะ ใช้สกัดตอกครับ มันก็จะหัวมันก็จะเสียครับผม นี่ครับ มันก็จะง่ายกว่าครับ ถ้าเรามีเครื่องมือพิเศษครับ ลูกบล็อกครับ มันจะมีสามขนาดครับ จะมีเล็กมีกลางมีใหญ่ครับ ใช้ได้กับทุกรุ่นครับ นี่ครับ ถอดออกมาครับ รางคลัตช์ก็แน่นอยู่นะครับย้ำแน่นอยู่ครับแต่ว่าที่มันหายไปครับ ตอนที่เห็นอยู่ตอนนี้ครับก็คือแหวนครับ มันจะมีแหวนแหวนหนาๆตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะหามาใส่ให้ดูครับผม ก่อนอื่นมันจะมีแหวนตอนนี้แหวนหายไปตัวหนึ่งครับแหวนอยู่ที่รองอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็มาดูที่ อ่า รางคลัตช์ครับผม รางคลัตช์ก็ ตัวนี้ จะมีแหวนอยู่ตัวหนึ่งครับ ก็ใช้ได้ใส่อยู่หุกอยู่ครับแต่ว่ารู้สึกว่าแหวนมันจะเล็กไปครับ ก็น่าจะได้อยู่ครับเล็กก็ได้อยู่ครับ ไม่รู้ของเดิมมันหายไปไหนครับ แล้วเรามาดูการเรียงแผ่นคลัตช์ครับ อืม การเรียงแผ่นคลัตช์ครับก็ ปกติครับ แหวนแบบนี้ครับมันจะมีอยู่สองตัวครับ ไม่รู้เขาไปเรียงไว้ตรงไหนครับ ปกติมันก็จะจะคว่ำอยู่งี้ครับตัวเนี้ยแหวนมันจะคว่ำนะครับมันจะโก่งๆครับมันจะคว่ำอยู่งี้ครับ นี่เป็นแผ่นคลัตช์ตัวนอกครับ มาดูว่าแหวนมันหายไปไหนครับผม แหวนอีกตัวหนึ่งยังอยู่ไหมครับ แหวนอีกตัวหนึ่งอยู่หรือเปล่าครับ ค่อยๆถอดออกทีละชิ้นให้เห็นครับผม ปรากฏว่าแหวนหายไปตัวนึงครับ แหวนหนาๆครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้จะอยู่ จะอยู่ข้างในครับมันจะมีแหวนหนาๆอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกครับ หนากว่านี้ครับ ไม่รู้ว่าผมจะหามาให้ดูได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวจะไปหามาให้ดูครับผม ว่ามันจะไปค้นของเก่าครับว่ามีหรือเปล่าครับผม พอดีผมหาแหวนยังไม่ได้ครับมันก็จะมีแหวนตัวนึงครับแบบนี้ครับ เขาไปลองอย่างนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะ ใส่แบบนี้ครับ นี่ครับที่ว่าไม่ไม่มีครับ แหวนครับ นี่ครับอย่างนี้ครับควักคว่ำลงครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ครับ พอเราใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วครับเราก็ตามด้วยแผ่นเหล็กครับ นี่คือการเรียงแผ่นคลัตช์ที่ถูกต้องครับ ของโนวาเทน่าหรือว่าแดดครับ สลับกันไปครับ สลับกันครับ แผ่นสุดท้ายจะเป็นแผ่นคลัตช์ครับ ไม่ใช่แผ่นเหล็กนะครับ แล้วก็ ฝาปิดคลัตช์ ฝากดคลัตช์ตัวสี่ขาตัวในครับ ต้องใส่ให้มันลงนะครับ นี่ครับต้องใส่ให้ลงแบบนี้ครับ แล้วมันจะมีแหวนนะครับแหวนตัวนี้ครับ แหวนตัวนี้ครับ อยู่นี่อีกครับตัวหนึ่งครับ เราก็ใส่ จามคัดลงไปชามคัดลงไปครับ นี่ครับอย่างนี้ครับ เราจะใส่อย่างนี้ก็ได้ครับ หรือว่าเราจะเอาตัวเนี้ย มาใส่ตรงนี้ก็ได้ครับ ก็แล้วแต่ครับ ใส่ได้สองแบบครับ แต่ที่แน่ๆครับ ต้องมีแหวนครับตัวหนึ่งครับอยู่ตรงนี้ครับผม ตอนนี้ผมยังหาแหวนไม่ได้ครับ นี่ก็คือสาเหตุครับที่ ประกอบแผ่นคลัตช์ ประกอบชุดคลัตช์ผิดครับผม ก็เป็นสาเหตุทำให้ คลัตช์ทำงานไม่ปกติครับ เดินเบาได้แต่ว่า สตาร์ท สตาร์ทแล้ว กำคลัตช์เบาได้ แต่พอกำคลัตช์แล้วก็ดับครับผม นี่ก็คืออีกสาเหตุหนึ่งครับ สำหรับโนวาเทน่าครับผมรุ่นอื่นไม่แน่ใจว่าจะ เป็นหรือเปล่าครับผมเพราะว่าผมก็ไม่เคยประกอบผิดครับ เห็น ส่วนมากก็จะประกอบมาถูกครับผม หรือว่าคนอื่นก็ประกอบถูกครับ แต่สำหรับ คันนี้ประกอบผิดครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ผมก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผมว่าจะมีสาระหรือว่าความรู้ดีๆอะไรมาฝากอีกครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ